ถ้าหากว่าใครได้มาท่องเที่ยวที่จังหวัดนครนายกนะคะ นอกจากจะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอย่างลงตัวแล้ว ที่นี่ยังมีผลไม้อีกมากมายหลายชนิดเลยค่ะ โดยเฉพาะมะยงชิดนครนายก ผลไม้คุณภาพขึ้นชื่อของจังหวัดค่ะ มะยงชิดจัดเป็นผลไม้ประเภทเดียวกับมะปราง ผลสีเหลืองส้มสวยงาม ลูกกลมขนาดใหญ่เหมือนไข่ไก่ มีรสชาติหวานอมเปรี้ยว หอมกรอบรสชาติดี อันเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นเฉพาะตัว ซึ่งนอกจากรสชาติหวานฉ่ำอมเปรี้ยวที่ติดใจใครหลายคนแล้ว มะยงชิดยังมีสรรพคุณบำรุงร่างกาย เนื่องจากมะยงชิดมีสารเบต้าแคโรทีนและวิตามินซีที่สูงติดหนึ่งในสิบจากทั้งหมด แปดสิบสาม ชนิดของผลไม้ที่มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระค่ะ หลายคนคงสงสัยว่าแล้วสารเบต้าแคโรทีนนั้นคืออะไร และมีประโยชน์อย่างไรบ้าง เบต้าแคโรทีนคือสารตั้งต้นของวิตามิน เอ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ มีบทบาทสำคัญในการรักษาสุขภาพ และเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงนั่นเองค่ะ ปัจจุบันมะยงชิดนครนายกมีการปลูกกันอย่างแพร่หลาย โดยเลือกใช้พันธุ์ทูนเกล้า ซึ่งเป็นพันธุ์ให้ผลดก ลูกโต รสชาติดี สามารถจำหน่ายในราคาที่สูงถึงกิโลกรัมละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทเลยทีเดียว เพราะหนึ่งปีจะออกผลให้หาทานหาซื้อกันได้เพียงหนึ่งครั้ง ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ประมาณเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายนเท่านั้นค่ะ คุณลุงคะมะยงชิดที่นี่ปลูกไปประมาณกี่ไร่เหรอคะ
ที่สวนของผมเนี่ยประมาณสี่สิบไร่
แล้วพันธุ์ที่ปลูกนี่คือเป็นสายพันธุ์อะไรคะ
มะยงชิดนครนายกส่วนมากจะเป็นพันธุ์ทูนเกล้าที่สวนนี้ก็เลยมีทูนเกล้าจะเป็นส่วนมากประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ค่ะ
จะมีพันธุ์พันธุ์อื่นอยู่บ้างสัก สิบเปอร์เซ็นต์
แล้วทำไมที่พื้นที่จังหวัดนครนายกถึงต้องเน้นในการปลูกเป็นพันธุ์ทูนเกล้าคะ
เออแหล่งที่มาจริงๆเนี่ยเมื่อก่อนนี้เราก็ผมเองผมก็ไม่รู้นะสามสิบกว่าปีที่แล้วที่ผมปลูกเนี่ยเออเป็นมะปรางที่มันน่าจะปลูกง่ายและเป็นให้ผลผลิตที่ดีรูปทรงเนี่ยสวย
ค่ะ
ออกออกยาวรีแต่ถ้าหลายคนบอกว่าไอ้กลมๆแล้วมันจะไม่สวยแต่ถ้าเป็นยาวรีแล้วมันจะสวยทรงทรงสวยกว่ากัน
ก็รสชาติของมะยงชิดที่จังหวัดนครนายกเนี่ยต่างจากที่อื่นยังไงคะคุณลุง
เออจริงๆเนี่ยผมผมก็ไม่รู้นะเหมือนอุปทานรสชาติเนี่ยนครนายกเนี่ยความหวานอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง บิกเมล็ดก็ลีบ เนื้อแข็งเพราะฉะนั้นเวลาที่คนชิมเนี่ยจะบอกโอ๊ยถ้านครนายกเนื้อต้องแข็ง เออเนี่ยหวานต้องอย่างนี้รสชาติต้อง ยี่สิบ ยี่สิบบิกอะไรเงี้ยประมาณนั้นเลยนะครับ
แล้ววิธีในการปลูกมีการดูแลยังไงบ้างคะ
จริงๆก็ไม่ยากฮะปลูกง่ายมันก็จะยุ่งยากเรื่องระบบน้ำหน่อยแต่พอถ้าน้ำดีอะไรดีทุกอย่างเนี่ย ปลูกได้ทุกที่ดินก็ไม่ไม่ยุ่งยากอะไรมากมายนักครับ
เราต้องให้น้ำมากน้อยแค่ไหนอย่างไรบ้าง
ในช่วงปลูกใหม่ๆเนี่ย สามวันเจ็ดวัน พอดินชื้นๆแล้วอยู่ได้ตลอด อยู่ได้ตลอดไม่ทนทนแรงได้พอช่อออกมาพอถ้าอากาศหนาวมาก็จะแทงช่อก็จะมีลูก ดูแลในช่วง ลูกเล็กๆทำดูแลหน่อย
ตอนนี้ค่ะเรื่องของตลาดเป็นยังไงบ้าง
นครนายกยังยังไปได้ดีผมอยู่กับมะยงชิดมาสามสิบกว่าปีเนี่ยไม่เคยคำว่าล้นตลาดเลย มีแต่ถึงเวลาที่ มีเทศกาลสองเดือนสามเดือนไม่พอ ข้างทางก็ยังขายตลอดอาจจะมีที่อื่นมามามาร่วมขายด้วยก็ยังมีนะครับ
อืมค่ะแล้วของคุณลุงตอนนี้มีขายเป็นพวกกิ่งพันธุ์อะไรอย่างงี้
กิ่งพันธุ์เราก็มีครับเราทำปีหนึ่งอยู่ที่ประมาณสักสามสี่พันกิ่งยังขายได้ ยังมีคนต้องการกับ กิ่งพันธุ์เยอะและอีกอย่างช่องทางการท่องเที่ยวเดี๋ยวนี้มันเร็วแม้กระทั่งทางจังหวัดก็ประชาสัมพันธ์สวนเป็นแหล่งท่องเที่ยวหลายสวนด้วยกันเพราะฉะนั้นเข้าไปที่ททท.หรือที่เกษตร ก็สามารถสอบถามแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรได้
อือหือแล้วก็มาชิมมะยงชิดของนครนายกนะคะ
ได้ครับครับ
การผลิตมะยงชิดนครนายกของชาวสวนที่นี่ได้มีการพัฒนากระบวนการผลิตให้ได้มาตรฐานตามระบบจัดการคุณภาพ จี เอ พี เพื่อผลิตสินค้าคุณภาพปลอดภัยถูกใจผู้บริโภคและยังได้รับการรับรองจากการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ จากกรมทรัพย์สินทางปัญญาให้เป็นมะยงชิดนครนายกที่เป็นเอกลักษณ์เพียงหนึ่งเดียวของจังหวัดค่ะ ท่านเกษตรจังหวัดคะในพื้นที่จังหวัดนครนายกแห่งนี้มีพื้นที่ในการปลูกมะยงชิดประมาณกี่ไร่อะคะ
ครับมะยงชิดจังหวัดนครนายกก็ถือว่าเป็นพืชที่สร้างชื่อเสียงให้จังหวัดนครนายกเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรเนี่ยก็จะปลูกกันเยอะในเขตอำเภอเมืองนะครับกับอำเภอบ้านนาพื้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ไร่เศษก็จะมีการส่งเสริมการขยายพื้นที่ปลูกประมาณปีละ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามะยงชิดนี่ก็ถือว่าเป็นพืชที่สร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนหรือว่าพี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดนครนายกได้เป็นอย่างดีครับ
เราได้มีการให้ความรู้ในเรื่องของการเพิ่มผลผลิตอย่างไรบ้างหรือเปล่าคะ
ในเรื่องของการเพิ่มผลผลิตเนี่ยเราดูแลทุกขั้นตอนเลยนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยเราจะประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมะยงชิดเนี่ยมารวมตัวกันแล้วก็ผลิตแบบแปลงใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนการผลิตเนี่ยเราจะดูตั้งแต่ดินเลยการตัดแต่งกิ่งการใส่ปุ๋ยนะครับและแล้วที่สำคัญที่สุดคือให้พี่น้องเกษตรเนี่ยใส่ใจกับต้นมะยงชิดด้วยครับ
แล้วเรื่องของการควบคุมมาตรฐานล่ะคะ เป็นไปตามรูปแบบของ จี เอ พี หรือเปล่าคะ
ครับ จี เอ พี เนี่ยนะฮะเราก็จะประกาศประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้พี่น้องผู้ปลูกมะยงชิดเนี่ยนะฮะมาสมัครเข้าร่วมโครงการระบบเกษตรดีที่เหมาะสม ก็ตัวนี้ก็จะเป็นการปรับคุณภาพผลผลิตด้วยนะครับเพื่อให้ความมั่นใจกับผู้บริโภคว่าพี่น้องเกษตรกรที่เข้าสู่กระบวนการ จี เอ พี แล้วเนี่ยอย่างน้อยก็เป็นสินค้าที่ปลอดภัยจากสารเคมีครับผม
อะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของมะยงชิดจังหวัดนครนายกและทำให้ได้เป็นมาตรฐานของ จี ไอ ด้วยอะคะ
เอกลักษณ์ก็คือรสชาติหวานกรอบหวานอมเปรี้ยวหอมกรอบนะครับแล้วก็สีสันที่จะแวววาวไม่เหมือนของจังหวัดอื่นพื้นที่จังหวัดนครนายกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นดินเปรี้ยวซึ่งกำมะถันก็จะมีส่วนนะครับทำให้รสชาติของมะยงชิดนครนายกเนี่ยมันจะกรอบเราก็จัดงานทุกปีประชาสัมพันธ์มะยงชิดนะครับ
เรียกว่าเป็นของดีของเด่นของจังหวัดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของเทศกาลต่างๆเวลามีการจัดงานก็น่าจะมีจากหลากหลายพื้นที่เลยเข้ามาที่จังหวัดนครนายกเพื่อมาลิ้มลองมะยงชิดที่นี่
ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ค่ะ ชาวนครนายกปลูกมะยงชิดกันเป็นเวลายาวนานค่ะ เพราะที่นี่มีต้นทุนของความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรทางธรรมชาติ ที่เอื้ออำนวยต่อการทำเกษตรกรรมเป็นอย่างดี โดยเฉพาะมะยงชิดนครนายกมีรสชาติโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครค่ะ พูดได้อย่างเต็มปากเลยนะคะ ว่ามะยงชิดนครนายกเป็นผลไม้พื้นเมืองที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ และยังสามารถสร้างรายได้ให้กับชาวสวนได้อย่างมากมายในช่วงฤดูกาลแต่ที่สำคัญต้องว่ากันด้วยเรื่องของรสชาติค่ะ มีรสชาติที่หวานอมเปรี้ยว หอมกรอบอร่อยสุดๆ คุณภาพก็ดีไม่เหมือนใครเนี่ยแหละค่ะ ตะวันออกสวรรค์แห่งผลไม้เมืองร้อนอีกหนึ่งชนิดที่ชาวนครนายกชวนให้มาลิ้มลองกันค่ะ
ผมก็ขอเชิญชวนนะครับประชาชนทั่วประเทศเลยนะครับให้มาเที่ยวซื้อหามะยงชิดมาชิมชมช็อปที่จังหวัดนครนายกนะครับผลผลิตมะยงชิดของจังหวัดนครนายกที่ว่าอร่อยที่สุดในประเทศไทยนะครับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปของทุกปีนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนครับ